สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันกับเพลงเก่าแสนอมตะอีกแล้วนะคะวันนี้ผมรื้อฟื้นเพลงเก่าให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพลงเหล่านี้เนี่ยผมฟังตั้งแต่ตัวผมสูงพ้นโต๊ะไม่เท่าไหร่หรอกคุณ ส่วนใหญ่พ่อผมร้องให้ฟังทั้งวันนะเพลงเก่าเนี่ยไม่มีใครละ พ่อผมเป็นนักดนตรี แล้วก็มีอาชีพ พ่อมีอาชีพประจำนะพ่อเป็นอาจารย์แต่ว่าพ่อมีความชื่นชอบในเสียงดนตรีแล้วก็เล่นดนตรีหลากหลายชิ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเปียโนอิเล็กโทนไวโอลินวิโอลากีตาร์อะไรต่อมีอะไร แล้วพ่อก็ปลูกฝังลูกขึ้นมาให้รักในเสียงดนตรีแล้วก็รักการร้องเพลงนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาได้อยากจะนำมารื้อฟื้นเป็นความทรงจำที่ดีๆนะครับในวัยเด็กของผมอะ เพลงนี้นี่ผมจะชอบฟังก่อนนอนครับฟังจนเราเผลอหลับไปเลยสโลแกนห้องเรานะครับท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็ ขอท่อนฮุกนะครับท่านใดที่ร้องไม่ได้เนี่ยตามผมอยู่กับเจซีตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราร้องท่อนฮุกหรือว่าจะฝึกร้องทั้งเพลงกับเพื่อนๆเราจะตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคไหมท่านใดที่ร้องได้ร้องนำผมและเพื่อนๆไปก่อนโอเคไหมวันนี้ผมสับสนมาก วันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับก็คือ อยู่ที่ 38-39 องศาร้อนแล้วคุณ ผมบอกแล้วว่าเวลาอากาศร้อนเนี่ยผมจะพูดจาสับสนและซับซ้อนคุณเชื่อหรือยังล่ะไปเราไปกันกับเพลงนี้ดีกว่าก่อนที่ผมจะสับสนและซับซ้อนมากไปกว่านี้นะครับท่านใดร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะคะท่านใดไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกนะครับเพลงนี้นะคะนางโลมของพี่ดอนสอนระเบียบครับ นางโลมลมไหลให้ชายชมเล่น เพราะความยากเห็น ใครจะเห็นใจเรา ณบรรยากาศ ที่มีทั้งความมึนเมาแสงไฟสลัวมัวคลึ้มซึมเศร้าคลอเคล้าด้วยเสียงดนตรี ใครๆชมชูเอ็นดูเพียงผ่าน ลิ้มความช่ำหวานในเธอนั้นเต็มที่ เห็นเธอรื่นรม อยู่ในสังคมราตรีฟังความเศร้าตมคืนคมเลือที่มากมีสูงในวิญญาณ นางลมลมเล่าเอาเรือนร่างพลี ขายศักดิ์ศรีขายความดีขายเวลา สิ่งที่ต้องการสิ่งนั้นหรือคื เงินตรา เพื่อจะได้มาเยียวยาความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉันต้องการเคียงไกล แม้เธอยากไร้เป็นไฉน ก็ช่าง รักเธอด้วยใจ เรื่อยไปไม่มีวันจางเพราะใจเจ้างามสามนั้นเพียงร่างโอ้นางโลม นางโลมโลมเล้าเอาเรือนร่างพลี ขายศักดิ์ศรีขายความดีขายเวลา สิ่งที่ต้องการสิ่งนั้นหรือคือเงินตรา เพื่อจะได้มา เยียวยาความจนเบื้องหลัง ในดวงใจฉันต้องการเคียงไกล แม้เธอยากไร้ เป็นไฉน ก็ช่าง รักเธอด้วยใจ เรื่อยไปไม่มีวันจางเพราะใจเจ้างามสามนั้นเพียงร่างโอ้ นางโลม โอ้ว้าว เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความไพเราะแล้วก็สื่อสะท้อนความรู้สึกได้เป็นอย่างดีนะคะ คือ ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีค็อกเทลเล้ามีบาร์มีอะไรต่อมีอะไรมากมายสารพัดนะครับ ผู้ชายสมัยก่อนรู้ดีว่านางโลมคืออะไร นางโลมสมัยก่อนก็เปรียบเทียบได้กับ ในบางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางการแสดงในบางธุรกิจปัจจุบันนี้แต่ผมไม่พูด ผมไม่อยากทัวร์ลงผมยังไม่มีที่จอดรถทัวร์ฮะ แต่คุณเชื่อไหมว่า บนโลกใบหนึ่งเนี่ยในการพบเจอกันของ คนสองคนที่จะเกิดมาเพื่อเป็นคู่รักหรือว่าเป็นคนในความสัมพันธ์กันเนี่ยบางครั้ง ไม่ผิดไม่ใช่ JC สิผมเข้าห้องผิด บางครั้งเนี่ยนะครับมันไม่ได้เลือกว่าคุณเจอกันในขณะที่คนทั้งสองคนนั้นน่ะ ต่างฝ่ายต่างทำอาชีพอะไร บางครั้งเนี่ยคุณก็เจอกันแบบไม่คาดฝัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะพบกันได้ บางครั้งตอนแรกก็คิดว่าโอ๊ยไม่ชอบหรอกแบบนี้ไม่เอาหรอกไม่ถูกใจไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคไม่เอาแต่สุดท้ายกว่าจะรู้สึกตัวเอารักไปเต็มๆก็มี ดังนั้นโชคชะตาในเรื่องของความรักเนี่ยเมื่อสิ่งใดก็ตามนะครับที่ได้ขีดเส้นไว้แล้วเนี่ยคุณอาจจะเผลอหลงรักคนในอาชีพที่คุณไม่ชอบ คุณอาจจะหลงเสน่ห์ใครในอาชีพที่คุณต่อต้าน คุณอาจจะเผลอหลงเสน่ห์แล้วก็หลงรักและเผลอทุ่มเททุ่มใจทุ่มกายทุ่มสตังค์ในอาชีพที่คุณบอกว่าแบบนี้ไม่เอาหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความรักเป็นเรื่องของบุคคล ความรักไม่เกี่ยวกับอาชีพ ไม่เกี่ยวกับชนชั้น ไม่เกี่ยวกับฐานะ ไม่เกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวกับคนสองคนว่าคุณน่ะรักกันไหมก่อน ถ้าคุณรักกันนะครับ คุณมองข้ามทุกอย่างได้เสมอเชื่อผม เพราะเมื่อความรักมันทำงานในจิตใจของคนสองคนแล้วเนี่ยเหตุผลรอบข้างไม่ว่ามันจะเป็นอะไรคุณจะไม่มองเลยเชื่อผมดิ แต่คุณจะมองแค่ว่าวันนี้อยากอยู่ใกล้เขา วันนี้อยากเห็นหน้าเขา วันนี้อยากไปนั่งเฝ้าเขา วันนี้อยากไปดูแลเขา คุณจะลืมทุกอย่างเลยรอบตัวคุณเชื่อผม นั่นแหละครับ อิทธิพลของความรัก แล้วก็คือที่มาของเพลงนี้นะครับ นางโลมฮะ ใครหลงรักนางโลมยกมือขึ้น ใครหลงชอบนางโลมแอบไปนั่งเฝ้านางโลมยกมือขึ้น ยังไงก็ฝากเพลงนี้นะครับ ให้ย้อนนึกถึงเวลาช่วงเวลานะครับ ที่มันเป็นช่วงเวลาดีๆของเนื้อหาและบทเพลง การแต่งเพลงของครูเพลงแต่ละท่านเนี่ยก็คือแต่งเพลงจากความรู้สึก เรื่องราวที่เป็นจริง เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ในสมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าจะแต่งเพลงจากความรู้สึกและเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และเป็นเรื่องราวที่มีบุคคลยืนยันอยู่แน่นอน ตัวผมเป็นนักแต่งเพลงด้วยครับ ดังนั้นเนี่ยปีนี้ผมจะต้องแต่งให้ได้แหละ ตามๆก็2เพลงอ่ะ แต่เพลงผมจะออกมารูปแบบไหนเราคอยดูกัน ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้ม เป็นความสดใส เป็นเสียงหัวเราะ และเป็นความสุขของทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุข สดชื่นกับเนื้อเพลง เบิกบานกับเพลงเก่า ย้อนนึกถึงช่วงเวลาของเพลงเก่าๆที่อาจจะผ่านไป หลายท่านที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆท่านใดที่ยังอายุน้อยอยู่เป็นคนรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยได้ฟังเพลงนี้นางโลมของพี่ดอนสอนระเบียบ หรืออาจจะไม่เคยฟังหลายๆเพลงที่เป็นเพลงรุ่นเก่า ก็ฝากให้ท่านฟังว่าสมัยก่อนมันมีเพลงแบบนี้ด้วยนะ มีความสวยงามในเนื้อหาของบทเพลงแบบนี้ด้วยนะ ฝากให้เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะเสียงสดใสของทุกท่านในวันนี้นะครับวันสบายใจนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับในการให้ทิปหน้าช่องตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมนะครับขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะ ขอขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับขอบคุณทุกการกดชอบกดนิ้วโป้งเป็นสีดำๆหนึ่งครั้งขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกการแชร์ช่องนะครับบอกต่อช่องชักเชิญชวนเพื่อนท่านให้เข้ามาเป็นหนึ่งการกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัว JC เป็นพ่อแม่เพื่อนพี่น้องลุงป้าน้าอาอยู่เป็นครอบครัว JC ที่อบอุ่นด้วยกันตรงนี้ครับ อบอุ่น เชื่อผมสิอบอุ่นทุกคนครอบครัวผมอบอุ่นตลอดนะอุ่นจนร้อนเลยแหละ ขอบคุณนะครับทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำให้เป็นแรงบันดาลใจและเป็นสิ่งที่ผลักดันผมให้เดินต่อไปข้างหน้า ทุกยอดวิวของท่านนะครับในแต่ละเพลงไม่ว่าจะหลักสิบหลักร้อยหรือหลายเพลงเนี่ยไปถึงหลักพันแล้วนะครับต้องขอขอบคุณในทุกสิ่งทุกท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านทำให้กับผมด้วยหัวใจนะครับช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วยสนับสนุน support ผู้ชายตัวเล็กๆ JC จาขอบคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผมในช่องทางที่ท่านถนัดและสะดวกเท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะคะ และขอขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับผมด้วยหัวใจตลอดมาและขอให้ทุกสิ่งที่ support และสนับสนุนผมในช่องทางที่ท่านสะดวกและถนัดตลอดมาขอให้เป็นคำว่าตลอดไปในครอบครัวของ JC จาขอบตรงนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่นะครับหนึ่งครั้งของการติดตามอย่าลืมนะครับคือการเข้าเป็นครอบครัวของ JC เข้าร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวของ JC จาขอบอยู่ด้วยกันตรงนี้ทั้งผู้ติดตามเก่าที่แสนอบอุ่นทุกท่านนะครับและยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ที่เข้ามาเป็นครอบครัวอบอุ่นของ JC จาขอบตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ See you again next time นะคะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ Happiness be with you be healthy นะขอให้ความสุขอยู่กับคุณทุกท่านนะครับและขอให้มีสุขภาพสดใสแข็งแรงสดชื่นทุกเวลาทุกวินาที See you again next time นะครับพบกันในครั้งถัดไปครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะ